ส่งเข้าประกวดสองรายครับ
สวัสดีครับ
ประธานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่า แนะนำตัวหน่อยครับ มุมแดงครับ
สวัสดีครับหยกมรกตวสังกภัยครับ
ครับ ส่วนน้ำเงิน
ครับฟ้าประทาน JFT สนุกเกอร์เกาะล้าน
ครับ หรือฟ้าประธานปอไม้ไก่แก้วเดิม
ครับ
นะครับ นี่เป็นคู่เอกช่วงสองนะครับ ทางททบห้านะครับ ก็เริ่มสองทุ่มครึ่งไปจบสี่ทุ่มครึ่งนะครับ คู่นี้คู่เอกก็น่าจะขึ้นประมาณสี่ทุ่มหยกมรกตกับฟ้าประธานหยกมรกตเคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอครับไม่เคย
ไม่เคยเจอเลยนะครับ นี่เป็นไฟต์แรกนะครับ แล้วเป็นไงการเตรียมตัวของเราซ้อมมากี่วัน
ครับ ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมสองอาทิตย์อยู่ค่าย
อยู่ค่ายวินอุบลครับ
อ่าวิดูวลตอนนี้มีใครมาเป็นคู่ซ้อมให้เราบ้าง
ก็ปั้มกับพี่พัฒนาครับ แล้วปั้มกับเต้ยแล้วก็น้องมวยน้องๆในค่ายครับ
อ่าก็มีหลายคนแต่ว่าเรานี่เก๋าสุดเลย
เยอะครับ
เพราะว่าคือดังมาก่อนเพื่อนน่ะ
ครับ ครับ
นะครับ เรากลับมาเคลื่อนไหวร่างกายกี่ไฟต์แล้วครับ
กลับมาได้สองไฟต์แล้วครับ
เป็นไงบ้างชนะใครบ้าง
ก็ชนะเพชรมงคลครับ แล้วก็ชนะเพชรไทยแลนด์ครับ
อ่า
ครับผม
นะครับ เราก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วมั้ง
ครับผมได้แล้วครับครับ
ใช่ไหมวันนี้น้องชายน้ำหนักมาเท่าไหร่ครับ
มาร้อยยี่สิบสามจุดหกครับ
ครับลดไป
ลด
เจอกันในพิกัด 122 นะครับเป็นเป็น
ร้อยสองลดหนึ่งจุดหกครับ
ก็ เป็นร้อยยี่สิบสองเราเราต้องลดเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งจุดหกครับ
หนึ่งจุดหก
ครับผม
น้ำหนักนี้ไม่มีปัญหานะ
ครับผมไม่มีครับ
นะครับเราเป็นมวยฝีมือ
ครับ
ถนัดฝั่ง
ซ้ายครับ
ซ้ายเคยดูคู่ชกไหม
ก็ดูครับ
พูดถึงคู่ชกนิดนึงเป็นไงบ้าง
ก็แข็งแรงครับดุดันดีครับ
อ่าเขามีอะไรน่ากลัว
ก็ ไม่ก็มีลูกแข็งแรงครับ
รุนแรง
ครับผม
อืมอืมแต่ว่าฝีมือเรา เราก็จะคล่องกว่าใช่ไหมแต่ว่าเขาจะหนักกว่านะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสามปีครับ
จากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
น้ำหนักปล่อยๆก่อนคุมประมาณกี่กิโลกรัม
ห้าสิบเก้าครับ
ครับรถไฟนี่กี่โลเนี่ย
สี่โลประมาณนี้
ประมาณสี่กิโลพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อย
ครับผม ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศไทยครับวันนี้ก็ซอยเชียร์และเป็นกำลังใจผมครับ หยกมรกต ว.สังข์ประไพครับที่เฮ็ดหน้าที่ให้ดีที่สุดครับครับ
ครับ อ่า นี่มุมแดงนะ ไปดูน้ำเงินกันบ้าง ฟ้าประธาน
ครับ ครับ
J อะไรเนี่ย
JFT
JFT สนุกเกอร์เกาะล้าน
ครับ
หรือปอเพชรไก่แก้ว
ครับ
ใช่ไหมอ่า คนเดียวกันนะครับ เราซ้อมอยู่ไหนครับ
อยู่หัวหินครับ
ซ้อมอยู่กับพวกใครบ้าง
ก็เพื่อนเพื่อนในค่ายครับ
อ่า มีใครบ้างอ่ะ
พวกบุญหลายมีศิลาเพชร
อ่า คือปอเพชรไก่แก้วทุกคนซ้อมอยู่ด้วยกันหมด
ก็มียอดมงคล
ใช่ไหม
ครับ
อ่า ร่างกายก็น่าจะสมบูรณ์ น้ำหนักตัววันนี้มาเท่าไหร่
มาร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่ง
ลดลดเท่าไหร่ครับ
ลดปอนด์จุดหนึ่ง
อ่า ไม่น่าจะมีปัญหาเขามาเคลื่อนไหวร่างกายสองไฟต์ชนะสองไฟต์เลย
ครับ
เรามาชกกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
เพชรยินดีมาสี่ไฟต์ครับ
มาสี่ไฟต์แล้ว
ครับ
แล้วหลังจากโควิดซานี่เราชกกี่ไฟต์แล้ว
ไฟต์หนึ่งครับ
เป็นไง
มานั้นแพ้ครับ
แพ้ใครอ่ะ
แพ้ชาละวันครับ
อ๋อแพ้ชาละวันไปแพ้ลูกไหน
ชิงดำยกห้าครับ
ยกสุดท้ายนะโอ้นิดเดียวเองนี่
ครับ ครับ
ไม่ได้แพ้เยอะแพ้นิดเดียวเองยกยกสุดท้ายจังหวะเป็นรองนิดเดียวเสร็จเลยนะครับ
ครับ
แล้วคู่ชกเนี่ยเขาเป็นมวยฝีมือ
ครับผม
ได้ดูไหม
ดูมา
มีอะไรน่ากลัวมาก
ก็มีแข้งซ้าย
อ่า แล้วก็รวดเร็ว
ครับแล้วลุกก็เร็ว
แต่ว่าความหนักเรา เราคิดว่าเราหนักกว่าไหม
ก็คิดว่าอยากกว่า
อืม แผนการชกวางไว้ยังไงครับ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อืม นะครับ มีอัดชงอัดฉีดอะไรไหม
ก็มีครับ
อ่า ทุกอย่างพร้อมหมดละ
ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆ น้องชายเท่าไหร่
ก็ห้าสิบเก้าหกสิบ
ลดไฟนี้กี่โล
สี่ห้าโลครับ
อ๋อน้องชายคนที่ไหนครับเนี่ย
คนศรีสะเกษครับ
อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
เขาก็ฝากติดตามนะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
อืม อันนี้จังหวัดเดียวกันนี่ศรีสะเกษเรา
ครับ
อำเภออะไรอ่ะ
อยู่คนหารครับ
ขุนหารน้องชายอำเภออะไร
อยู่ศรีรัตนาครับ
ไกลกันไหม
ก็ไม่ไกลครับ
ถึงห้าสิบโลไหม
ประมาณนั้น
แต่ไม่เคยเจอกัน
ไม่ครับ
ตอนเด็กๆไม่เคยเจอกัน
ครับ
โอเค นี่ศรีสะเกษดาร์บี้แมตช์
คู่เอกนะคู่เอกช่วงที่สองนะฮะ
โอเค
รูปร่างวัดสัดส่วนครับ